สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมครับกากยูเซอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำ quest นะครับ เป็น quest ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ quest หลักนะครับ ก็คือเป็น quest เสริมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น quest นะครับ นี่เลยค้นหาห้องนิรภัยนะครับ ตามที่คุณยายล็อกซินนะครับ ได้บอกเอาไว้นะครับ ในหมู่บ้านควินจิอะไรประมาณนี้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าออกชื่อถูกหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าคุณยายนะครับ บอกว่าถ้ามีห้องนิรภัยอยู่จริงๆนะครับ บางทีก็อาจจะพบเบาะแสนะครับ จากน้ำตกตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่บ้านควินจินะครับผมก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับสำหรับ quest นี้นะก็คือมันเป็น quest เสริมนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้ามาในเมืองควินจิอะไรเนี่ย แล้วเราก็จะได้รับนะครับ แล้วมันเป็น quest ที่ยาวมากนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็น step ที่3ของ quest นะครับ ซึ่งผมไม่ได้อัด quest ตอนแรกเนี่ย ก็มันเป็น quest ที่แก้ปัญหา puzzle นะครับ แต่ quest เนี่ยจะเป็น quest ที่เราต้องแบบ เอ้ากดผิด กด ulti เฉย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้านะครับ ทางเข้าของห้องนิรภัยจะอยู่ข้างๆน้ำตกตรงนี้นะ มันจะเข้าไปตรงนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยมันเข้าไป มันจะให้เปิดใช้อะไรวะ ใช้เหมือนหินศิลานะครับ เปิดเข้าไปนะครับ แต่นะผมเปิดไปรอบนึงแล้วผมแบบไม่ไหวจริงๆนะครับ เจอ monster level สูงนะครับ ก็เลยต้องออกมาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้ามาข้างในนะครับ ภารกิจของเราก็คือเราต้อง ปกป้องเนี่ยเขาเรียกว่าสมบัติแล้วกัน เขาน่าจะเรียกว่าสมบัตินะ เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็เริ่มเหมือนกับเป็นบททดสอบอะไรเงี้ย ไม่ให้ monster 5ตัวนะครับ มาแบบ มาจัดการหินนิรภัยนะครับ คือเราตายไม่เป็นไร แต่หินที่ต้องปลอดภัยนะครับ จัดเข้าไปดิ จัดเข้าไปดิ บอกเลยว่า มันยากนะครับ quest อะยากมาก เอา
逃がさないわよ。しびれさせないの。
ulti ไป เราต้องคอยหลบหินเรื่อยๆอย่างนี้นะ โอ้โห เราแบบ ตีแรงมากนะ ขนาดตัวนี้ไม่ใช่ ตัวที่จะเป็น main หลักที่เราจะต้องต่อสู้นะครับ เราจะใช้บาบาร่านะครับฮิว เอ้ายังโดนอีกอย่างเมื่อกี้ โอ้โห เราจะใช้เป็น นี่แล้วกันนะครับ เอาเข้าไป เอาเข้าไป จัดเข้าไป หนึ่งที สองที อย่างกูก็ต้องยอมแพ้ ต่อไปนะ มันจะมา2ตัวนะครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้ต้องให้มันมาลุมเรานะครับ เฮ้ยตอนนี้เหลือทำไมเหลือแค่นี้วะเนี่ยต้องมีตัวโจมตีแน่อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ เนี่ยเราต้องเหมือนกับเฮ้ยไม้ตัวนึงแล้วโอ้โห เฮ้ย เยอะเกินไปป่ะน้อง เยอะเกินไปป่ะ อันติไป อันติไปดิ พยายามล่อให้มันออกมานะครับ ต้องพยายามล่อให้มันออกมา บาบาร่าบาบาร่าทำไง ชอบมากเลยน้องบาบาร่าคือแบบ ถ้าไม่มีบาบาร่านิตี้ผมบอกเลยว่า ตายนะครับย่อยยับ กินจน ต้องกินจนกระเพาะแตกอะ หิวจนกระเพาะแตกอะ เอ้ยไม่เอาสิ อุ้ย โอ้ย skill ตัวไหนบ้างวะเนี่ยโอ้โหตอนนี้เริ่มมึนงง มึนงงในดงเท้าดงฝ่าเท้าดงฝ่าเท้าดงฝ่าเท้า ต้องเปลี่ยนตัวก่อนนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น skill heal ของบาบาร่าสักแป๊บนึงนะครับแล้วก็ มาดูลัก มาต่อโอ้โหเมื่อกี้ก็เห็นเขา skill อยู่ก็ยังเข้าไป เนี่ยเราต้องออกมาตั้งหลักก่อน ลิซ่าต้องเปลี่ยนลิซ่ามามั่งนะครับตอนนี้ลิซ่าผมรู้สึกว่าจะ level up มาด้วยไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผม level up แต่ดูลักนะครับแต่จริงๆอ่ะ ดันนี้นะครับต้องใช้เป็น monster ที่ monster ต้องใช้ตัวละครตี้ที่ยิงไกลๆได้นะครับเพราะว่าตัวต่อไปที่เราจะเจอครับตัวที่5ผม มันลอยได้นะครับ โอ้โห ตายไหม ตายไหม ulti ไป ulti ไป เฮ้ย เฮ้ยมันมาใกล้สมบัติของเรา ไอชีวิตเรามันไม่เท่าไหร่นะแต่แบบ ปกป้องสมบัติเนี่ย มัน ยากจริงนะครับเดี๋ยวพยายามลากเขาออกมาตรงนี้กัน เหมือนมันจะไปยิงเราตอนนี้ บิไซอุ้ยโดน เอาเข้าไปเอาไปดิเอาไปดิ ไอพวกโกเลมพวกนี้มันจะ แพ้ อะไรวะแพ้ดาบใหญ่นะครับ จะแพ้ดาบใหญ่ของเรา ต้องหนีก่อนตอนนี้ ฮิวก่อนครับ เฮ้ยมันยังอ๋อถ้าเราไม่ไปครับมันจะโจมตี โหไม่ผ่านแน่เลยวะ อันติมา อันติมา ปาดไปดิ ตายไปหนึ่ง ตายไปหนึ่ง อุ้ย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 แรงเกิน โอ้ยตอนนี้วุ่นวายมากเฮ้ยแต่เราจะชนะเอาเว้ย เหลืออีกตัวเดียวให้น้องบาบาร่าจัดการนะครับจะได้แบบ เอ้า ไม่ไหววะคุณผู้ชมเอาเข้าไป ใส่เข้าไป อุ้ย ฟาดเข้าไปดีน้อง เฮ้ย โอ้ยกระเด็นมา อุ้ย อุ้ยผมไม่น่าเปลี่ยนตัวเมื่อกี้ ผมไม่น่าเปลี่ยนตัว แต่ผมอยากเปลี่ยนไง ตายไปเดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวต่อมานะครับ เรียกว่าจะเป็นตัวที่ เฮ้ย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะรีบโจมตีเพื่อ ล่อ เราต้องล่อเฮ้ยเหลืออีก 19% เนี่ยเราจะแพ้ ถ้าแบบเขาทำลายอันนี้เราจะแพ้ครับ โอ้โหเนี่ยมันยากตรงนี้เนี่ยมันลอยได้ ถามว่ามันถึกไหมมันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะตัวเนี้ย แต่ว่ามันลอยได้เนี่ยผมเกลียดมากเลยแล้วผมเป็นตี้ที่ไม่ค่อยใช้ตัวที่มันลอยได้อะผม level up deluxe มานะแล้วตอนนี้มันไม่ค่อยได้ มันไม่ได้ใช้เลยนะครับสำหรับตัวสุดท้ายตอนนี้ ไอตัวนี้เป็นตัวอุ้ย อุ้ยไม่ไหวครับ ต้องกิน เพื่ออยู่ก่อนตัวนี้ ต้องฮิว โอ้เอาให้เต็ม เฮ้ยมันหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวผมลองกินแบบ อะไรอะ กินเป็นยาป้องกันด้วยดีกว่านะครับเพราะว่า โหดมาก ใช้ทุกอย่าง แล้วตอนนี้ เพื่อปกป้องปาร์ตี้ของเรา อุ้ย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 โดนตาย เอากดผิด เดี๋ยวต้องฟื้นชีวิตขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ ฮิวนะ อุ้ย โดนทีเดียวตายอ่ะ โอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นมันวะ เฮ้ยมันลงมาแล้วครับผมว่าน่าจะพอสู้ได้ เฮ้ย อุ้ย โอ้โหแรงวะแรงวะ
敗者には言い訳の
เอาเฮ้ย
余地も。
ตายเลยนี่หว่า ต้องเติมยาก่อนวะจังหวะนี้ แล้วยาฟื้นคืนชีพเราก็ยังไม่มีนะ อะไรวะเวล25แต่ตีหนักมากผมเคยไปตีแบบกับเวล36อ่ะ มันไม่ขนาดนี้นะ เนี่ยผมบอกว่ามันหินจริงหินจริง เฮ้ย อยู่ไหนวะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเอ้ยเจอแล้ว ต้องโอ้โหต้องหนีก่อนจังหวะนี้ อุ้ย เมื่อกี้ดีรักตายเฉยครับโดนทีเดียวเองเลือดต้อง 6,000 นะครับ โอ้ยตอนนี้งงมาก ถ้าเล่นในมือถือจะเล่นง่ายกว่านี้นะ เพราะว่าผมเร็ว โดนทีเดียวตายแล้ว เกินไป โอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห ตายทั้งตี้ครับ ตายทั้งตี้ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่นะครับตั้งแต่เริ่ม จัดเข้าไป ไม่ไปดีเนาะ เฮ้ยอุ้ยตายตายไม่ตายพี่ยังไม่ตาย หินร่วงโดนตัวเองตอนนี้ยังอยู่ครบ 100% อุ้ยตบมันยุง ไม่ได้ไม่ได้พี่เป็นคนไงเนาะ เฮ้ยโล่โล่ครับโล่นี่ไงโล่ ออกมาออกมาให้ไกลออกมาให้ไกล โล่นี้ช่วยได้เยอะนะครับคุณผู้ชมถ้าแบบถ้าเจอ อันติมาอันติพร้อมอันติดูอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายว่ะ เฮ้ย มันอัดมุมมาเลย โอ้ ผมว่าต้องฟื้นคืนชีพก่อนนะครับ แล้วล่ะอุ้ย เอ้ามันยังไม่ตายวะปล่อยมันกัน ตอนนี้เราต้อง ฮิวนะครับ อะไรวะ เราต้องฮิวตัวเวทแล้วก่อน เรียบร้อย เบื่อมากเลยเพื่อพอออกมานี่คือมันต้อง มาตี ไอ้นี้ก่อน ต้องมาตีสมบัติก่อน เอ้ยกระทืบเป็นแมลงมดปวกเลยนะเดี๋ยวได้รู้ เฮ้ยมันยังมีตัวตีโจมตีนั้นอยู่นี่ว่ะ เฮ้ยมานี่ดิโอ้โห มานี่ออกมานี่มานี่ เฮ้ยมันก็ยังมีคนตัวตีอยู่ปะ เออเป็นไรวะชอบตี
ミュージックスタート。
อันติมา โอ้โห รับไปซะ ไม่โดนพี่หรอก เฮ้ย อันติน้อง จุ่มไปดิ พยายามอย่าเข้าไปหากล่องตอนนี้ อุ้ยเก็บทุกเม็ดแหละ โอ้โห โอ้ย เฮ้ยมันไปอีกแล้วว่ะ พี่ก็อยู่น้อง ทำไมนอกใจพี่
元気出してよ。
เฮ้ยจะแตกแล้วว่ะคุณผู้ชม หมายถึงไอ้ลูกแก้วเราเฮ้ย
敗者には
เอ้า
言い訳の余地もない。
ตายเฉย แล้วก็ลูกแก้วเราใกล้จะแตกแล้วเมื่อกี้มันชุลมุนจัดอะ ยากมากอะถ้าเราแบบเลเวลแค่นี้ ตาย ไม่ไหวครับต้องกินตอนนี้ต้องกิน เนื้อก่อนนะครับไม่งั้นตายแน่นอน เรียบร้อย ทีนี้ก็เหลืออีกหนึ่งตัวนะเมื่อกี้ที่มันชอบ เนี่ยเราต้องคอยเก็บไอ้ นี้เรื่อยๆนะครับเป็นกุญแจสำคัญ อีกแล้วนะไม่เห็น ผมไม่ไหวกินไก่ย่างอ่ะ ลิซ่า อุ้ย เกือบตาย อยู่ไหนอยู่ไหน
みんなを守るか。
เฮ้ย จังหวะนี้ลงมาไอ้น้องลงมาโดนพี่ซัดสักหน่อย โหตีซะนาน โอ้
よいしょ。
โหต้องกินไก่แล้ววะ บาบาร่าต้องกินไก่นะ แล้วก็ โอ้โหหมดแล้ว อุ้ย ทีเดียวเองอะ
みんなの声が聞こえないよ。
โอ้โห ตัวฮิวเราตายแล้วครับตอนนี้ลำบากละ ตีแรงเกิน อันติไปก่อน
やみつきにならないでね。
อุ้ย
無双の風、シミュレート。
อยู่ไหนอยู่ไหน แรงมากอะ แรงมากครับคุณผู้ชมผมต้องใช้ แอปเปิลอีกแล้วนะครับท่าน ฟื้นทุกคนตอนนี้ ผมต้องชุบชีวิตบาบาร่ามาก่อนนะครับตอนนี้มีโอกาสให้ชุบชีวิตอะผมต้องชุบชีวิตมาก่อนแล้วก็ให้น้องนะครับ อะไรดี กินก่อนตอนนี้ โอ้ ย อุ้ย เอาโบ อยู่ไหนวะ ไม่เห็นมันอะ อุ้ยเราต้องหลบดีๆจังหวะนี้ โอ้โหเยอะเกิน โอ้โห น้องก็มา ผมมองไม่เห็นมันนะครับ ตอนนี้มองไม่เห็นแบบ โอ้โหตายอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาลงมาดิ แน่จริงเฮ้ย เมื่อกี้ติดหินมองไม่เห็น ต้องหาจังหวะครับ เรามีโอกาสจะชนะตอนนี้เรามี อีกนิดเดียวคุณผู้ชมอีกนิดเดียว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  ไม่เอาดิ มา อีกนิดเดียวว่ะ ulti มาดิ ulti ผมมาดิจังหวะเนี้ย โอ้ ไม่ไหวต้องกินแอปเปิลครับคุณผู้ชม ไม่งั้นผมตายหนี ซัดไปให้หมด อุ้ย ไม่เป็นไรตอนนี้ผมกล้าบวกกล้าบวกกล้าบวก ulti มาขอปิดเฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย ต้องหลบก่อนครับอุ้ย
敗者には
ตายเลยไม่เป็นไรเรามีตัวอื่น
言い訳の余地もない。
บาบาร่าจัดการครับบาบาร่าจัดการตายไปดิ ตายไปดิ โอ้โห ตีตั้งนานน่ะ2 รอบอะคุณผู้ชม โอ้โห มันเก่งหรือผมกากวะนะถามจริง ตอนนี้ขอคืนชีพ ดีลักก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเก็บของนะครับ
よいしょ。
โอ้โหบอกเลยว่า quest นี้นี่หนักหนาสาหัสมากผมไปตีมังกรน้ำแข็ง เวลน่าจะ36อ่ะ ผมชนะแบบชิวๆอ่ะคุณผู้ชม
ミュージック。
อันนี้แบบคือโหดเกิน นะครับ ต่อไปมันให้ไปสำรวจอะไรไม่รู้นะ จะเสร็จ quest แล้วมั้งผมไม่แน่ใจผมมา3 step แล้วแต่ละ quest นี่ก็ยากมากเลยเป็น แนว puzzle อะไรเนี้ยให้เราแก้ปัญหาครับ เฮ้ยน่าจะจบแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเจอกล่องสมบัติละ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็น ลูกแก้วอะไรวะ เรียบร้อย เฮ้ยมันยังมีต่อวะคุณผู้ชม มันยังมีต่อวะมันให้ผมไปหาคุณยายล็อกซินนะครับ แต่ว่าผมว่าคลิปนี้ผมเล่นมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องขอจบ เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ